ยินดีต้อนรับ สู่ช่อง
Kiva.q P T Q.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม P T Q อยู่กันในเกม อุลตร้าแมน Legend of heroes ครับ ก็คือมาเล่นต่อ เล่นต่อเลยเนี่ย ก็นานแหละ <laughs> นะครับ ถ้าเสียงผมเบาไปขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าพูดดังไม่ค่อยได้เนี่ย เอาละ ก็ quest ต่อครับ ลุย quest ต่อ กินข้าวมาแล้ว อ่า นี่ พันด่าน spark สามอ่ะ สามครั้ง อุ้ย Dark Orb Dark Orb มาอยู่ในนี่เหรอเนี่ย อืม อ่าเอาไงดีครับ เดี๋ยว ดูก่อน จะเอาคอสมอสลงก็เอาไว้ก่อน เมบิอุส เน็กซัส กิงกะ โอเค นี่ เอาเมบิอุสมาสู้ครับ อ่ะ quest ลุย quest ยาวๆเลยครับ ตอนนี้ Legend ผมก็สองดาวแล้ว ที่เหลือโอ้ย นี่ ฮิวจริงๆมันก็ดูไม่เยอะนะ แต่จริงๆมันก็ถืออยู่นะเมบิอุสเนี่ย เมื่อก่อนผมใช้บ่อยนะ แต่มันก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นเพราะผม นั่นแหละ ผมอ่านไม่ออกผมเลยไม่ค่อยอะไรได้นะ โอ้ นี่มันอีกแล้วเหรอ เคยโหลดเล่นอยู่นะ แต่ลบไปแล้วล่ะไอ้ตัวนี้ได้แล้ว ก็นะ โอ้เลเวลขึ้น ขึ้นหนึ่งเวล ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรขออภัยด้วยนะครับ มา อ่า หนึ่ง ก็พอแล้วนะ อุ้ย ใช้ใช้ X ซะด้วย อีกตัว เอาอะไรดีคอสมอสหรืออะไรดีเอ่ย ตัวนี้ Nexus เดี๋ยว Nexus กิงกะ ไม่มีใคร ไม่มีอะไรให้ใช้คอสมอสเลยเหรอ เดี๋ยวใช้คอสมอสในอันนี้แล้วกัน นี่ ไม่มีใครให้ดูใช้ออฟใช่ไหมโอ้คอสมอสอยู่อันนี้ แต่ผมยังเล่นไม่ได้ เพราะว่าผมรู้ว่าผมไม่สูงพอ ลุย ก็พยายามจะให้มันสมดุลนะนะ โอ้ยติดอะไรติดทัน โอเคมาต่อเลยครับ ท่าเดียวก็จบแล้ว อ้าวเฮ้ย โอ้โหไม่พุ่งชนซะเอาหัวชนด้วยใช่ไหมมองไม่ชัด มันชอบแสงอะไรมาบังไม่รู้ เอาล่ะ อ่า อืม หวังว่าจะมี login มาในไม่ช้านะ ก็ขอ login มาเหอะขอแบบ save อะแบบถ้าเกิดอุบัติเหตุแบบเกมหายเงี้ยหรือโทรศัพท์หล่นน้ำเงี้ย โอ้ย ร้อยห้าสิบกว่ากว่าบาทต้องนับไอ้ตอนที่ไอ้นี่ด้วย เสียดายเสียดาย และมันก็แสนจะเศร้า นี่เอาเลยคอสมอสเลยเลย ฉันเลือกนาย แม่ มาเป็นโปเกม อ่ะมาครับ คอสมอส อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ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 ้ย หมุนอยู่ดีๆก็ร่วงลงมา บุ๊บ มันจะเป็นสายระยะไกลหรือระยะโอ้ย นี่มันเปิดตาไม่ดีหรือไงเนี่ย โอ้โหดิฟมาข้างหลังเอชดิฟมา เสร็จ จริงๆก็อยากจะจบเร็วๆนะ ผมสามารถจบเร็วได้เลยปุ๊บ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 จบแล้ว อันนี้ก็แล้วเหรอ แล้วมันนั้นอยู่ข้างเดียวกับไอ้ที่ผมต้องกดซะด้วย อืม โอเค ผมไม่ชอบการร้องเพลงสักเท่าไหร่แล้วนะ หรือเอาสุดท้ายแล้ว แล้วก็เลโอนี่ผมก็เอาไว้เล่นทีหลังละกัน เพราะเลโอผมก็ไม่ค่อยได้นี่อยู่แล้ว จะเรียกว่าดีอะไรหรืออะไรไงดีเนี่ย ที่ผมยังไม่ได้เล่นเข้าอันนี้เนี่ย ไม่งั้นน่ะ quest กิงกะ เฮ้ย ผมเพ้อใช้กิงกะไปแล้ว เมื่อกี้แบบสงสัยน่าจะเกิดอาการเบลอๆนิดหน่อยก็เลยเผลอใช้กิงกะไปเปล่า เฮ้ย เดี๋ยว ผมไม่น่าใช้กิงกะเนี่ยแล้วกิงกะหายอ่ะ เอ้าเฮ้ยกิงกะหายจริงด้วย ไม่กิงกะเราหายไปแล้ว ไม่สงสัยผมกดไปแน่เลย เอาเถอะโอ้เศร้าเศร้าเศร้าเอาโอ้ เอาโอ้เกิดอาการเมา สงสัยเมาเพลงเออนี่อันสุดท้ายได้นี่นะ เลยช่างมันเถอะ ผมก็ลืมไปว่าผมกดเล่นไปแล้วเมื่อกี้ผมก็ปะทะกับบาตันอยู่ก็ลืมไปเลย เกิดอาการมาเล็กน้อยได้รับการ์ดฟ้าห้าใบเหรอ การ์ดฟ้า สบายรับการ์ดฟ้าแล้วนะ ถ้าเกิดมันใช้ได้นะโอ้ยเยอะเลย มามามาเก็บเอาเก็บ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  นี่ห้าสิบเพชร ก็นะ อ่าเดี๋ยวกัน ใช่การ์ดฟ้าการ์ดใช่ไหมต้องไปที่แพ็คการ์ด น่าจะเก็บไว้แถวๆอุ้ยเยอะเลยนี่นี่ไม่ค่อยได้กดไงเพราะว่ายังไงมันก็มี ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยช่วงนี้ เปิด เนี่ยการ์ดฟ้าใบที่หนึ่ง การ์ดฟ้าใบที่สองดูดิว่าได้ไหมถ้าไม่ได้แปลว่ามันไม่ใช่แล้ว ได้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 งั้นอันนี้แหละ เก็บไว้เยอะ คือมันไม่ค่อยได้ใช้อะไรไงแล้วมันไม่ค่อย คือแบบผมไม่ค่อยได้ใช้ไงไม่ค่อยไปสนใจมันเท่าไหร่ผมก็เลยเก็บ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 ไว้ เนี่ยไม่คิดว่าจะเป็นเอาช่วงนี้นะเนี่ย สาม สี่ ห้า ได้ละ quest มันเยอะมากเลยนะเอาจริงๆ quest ของ Legend ไม่รู้จะหกดาวได้เมื่อไหร่เดี๋ยว Legend ผม คือแบบ โอ้โห Plasma Spark แล้วเหรอมันจะไม่พออยู่แล้วนะเฮ้ย Plasma Spark ผม up ก็ยัง up ไม่เสร็จไอ้นี่มาอยู่แล้วเหรอเนี่ยโอ้ยพันหนึ่งจะพอไหมเนี่ย ตอน up หกดาวเนี่ย จะซีไปก่อนไหมเนี่ยกว่าจะ up เสร็จเนี่ย จริงอยู่ที่ผมเก็บไว้เยอะนะแต่มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรือปะ โอ้ย อัพอุปกรณ์ถึงเลเวลสิบ อุ้ยสบาย เนี่ยถึงสิบยัง มันบอกว่าถึงสิบอ่ะโอ้ถึงแล้ว ฮี สองร้อยเพชร คอสมอสอัพถึงสามดาวอุ้ยอัพอยู่แล้ว Legend สามดาวแล้ว ชนะ arena สงครามแห่งเกียรติยศสามครั้งสงคราม arena แห่งเกียรติยศนี่สินะ สามครั้งเหรอจะชนะได้ไหมเนี่ยอุ้ยได้อยู่แล้วมั่นใจหน่อยสิมั่นใจมั่นใจมั่นใจ เอาสู้สู้ อย่าอย่าอย่าเอ็กซ์อย่า นายยังไม่ถึงเวลาต้องดูเชิงศัตรูก่อน อ๋อ คอสมอสไม่ได้ไม่ได้ จะติดนี่ยิ่งห้ามใหญ่เลย ตอนนี้จะไหวนะขอแค่หวังนะ เอาไปได้อยู่แล้วล่ะ จริงนะอยากให้มีคอสมอสร่างฟ้ามากเลย เพราะว่ามันเท่ดี นั่นแหละความหมายเนี่ย ก็แค่ชอบมันเฉยๆนะเฮ้ยไม่ได้สู้ได้ละ ต้องสู้แบบเอาจริงกันหน่อยละ จัสติสยังไม่เป็นไรไปเลยเดี๋ยวเราไม่มีตัวไอ้นี่ ดับไปซะคอสมอส โอ้ยเกือบไปอุ้ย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 เมื่อกี้คอสมอสมันอยู่ข้างๆวงไง แบบเมื่อกี้สังเกตเห็นไหมคอสมอสนี่มันอยู่ข้างวงเลย ว้าวรีซีโร่ไม่อยากกลับไปดูเลยรีซีโร่ แล้วไม่อยากกลับไปเล่นเกมนี้ด้วยเพราะว่าผมจำผมเคยเล่นเอาพุกาโร่มาได้มาตั้งหลายตัว แต่แล้วมันก็หายไปในพริบตาของผมลบนั่นแหละคือตอนนั้นผมไม่รู้มัน save ยังไงไง ก็อยากให้เกมอุลตร้าแมนมี save บ้างอะ จริงๆก็ไม่อยากลบอะไรหรอกนะแค่ตอนนั้นเครื่องมันเต็มเนี่ย เกมอุลตร้าแมนก็เกือบบินเหมือนกัน <laughs> แต่ก็ยังเก็บไว้อยู่ เปลี่ยนใหม่เหรอ สรุปผลสิบ ไม่รู้มันคืออะไรผมก็ขอขอทำทำทำมันคือกัน แต่ว่าเรื่องมันก็ไม่ใช่เลยเลยนะเมื่อกี้ คอสมอสคอสมอสเหรอ ใช่คอสมอส ใช่ อัพก่อนอัพก่อน อย่าเพิ่งตะลุยเละตอนนี้ขออัพก่อน ที่อัพไม่ใช่อัพเลเวลนะ อัพของจ้า เก้า สิบ อุปกรณ์ อ้าว ใส่ผิดอุปกรณ์ <laughs> ใส่ผิดอุปกรณ์ นี่ตั้งอันนี้ อุปกรณ์เยอะ ผมว่าจะสู้ไหวนะ คอสมอส อ่ะอัพแถมนี่คือช่วงการอัพแถม ตายละ ลุย ไหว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 ต้องไหวต้องเชื่อมั่นในอุลตร้าแมน แต่ก็ไม่อยากเชื่อนะกิงกา อีกแล้วเหรอนี่ขาดไปคนละชิ้นเลยเว้ย เมื่อกี้จัสติสนี่แทบจะไม่มีของเลยนะเอาจริงแต่ก็สู้ได้เอ้ยผิดผิดผิดเข้าด่านผิด เอาเอาออฟมาเป็นตัวประกอบ เอ้ยเดี๋ยวนี่มันออฟเป็นตัวหลักไม่ใช่เหรออันนี้ตรงอย่างนี้ ไม่ไม่ไม่เอาเอามันเป็นตัวหลักดีกว่าเอาคอสมอสมาเป็นตัวข้างๆเดี๋ยวค่อยเอามาใช้ต่อ จริงๆนะเอาคอสมอสมาไม่เอาเอา นี่มาก็ได้ไปเอาซีโร่มาแทนก็ได้ ไม่ไม่จัสติสเลยดีกว่า เอาจัสติสมาแทน มันไม่มีทางเลือกเยอะนะตัวมันน้อย ไอเลเวลสี่สิบได้ไงไม่รู้จัสติสเนี่ยแต่จริงไม่ได้ตั้งใจให้มันจะเลเวลสี่สิบเลยนะเนี่ย ต้องหมุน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 ต้องรีบหมุนหมุนหมุนต้องรีบหมุนไม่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 เดี๋ยวคนอื่นตายหมดต้องรีบหมุนหมุนไม่มันไปหมุนตรงนั้นเออช่างมันเถอะก็ได้เหมือนกันแหละ เยี่ยม ไม่มีตัวไหนระเบิด <laughs> ไม่มีตัวไหนร่วง <laughs> เฮ้ <sighs> คอสมอสเสียเลือดไปนิดนึง คอสมอสไม่เท่าไหร่ เพราะว่าพี่แกพื้นคืนชีพได้ แต่ปัญหามันอยู่ตรงที่ เดี๋ยวชนะอีกรอบหนึ่งได้ไหม เอา X ลงเลยไหม ไม่ไม่ไม่อ่า ใช่ ลุยต่อเลย ดีนะ เอาพวก นี่เปลี่ยนกัน เอาออฟเป็นร่างนี่มา เพราะว่ามันจะหมุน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 ไง ถ้าเกิดเอาออฟ origin มา มีหวังเหวี่ยงไม่โดนแน่ แต่ skill skill ข้อดี skill พี่แกมันจะช่วยอยู่ศัตรูได้ แบบนี้ไง โอ้โหล่วงล่วงหมด หมด โอ้เลเวลเยอะจริง แต่ดาวทำไมน้อยกันจัง เออสี่ดาวมันก็ไม่น้อยห้าดาวก็ไม่น้อยนะ แหมก็ก็ bot เล่นคนเล่นเหมือนต่างกันนี่นะ ก็อยากกลับไปเล่นเกมนี้นะ แต่มีปัญหาหลายอย่างที่ผมไม่กลับไปเล่น Zero ไม่ออฟ เออใช่ ออฟเสียเลือดเยอะ กดผิดไป skill หนึ่งอะตอนที่เปิดมาก็ผมควรใช้ skill นั้นเป็น skill แรก ได้ละ ขึ้น เดี๋ยวผมค่อยกดรับทีหลัง น่าจะได้แล้วนะ แหมระดับผม รวบรวมคริสตัลสีม่วง มันยาก ยิ่งเป็น skill มันยากมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวขออัพก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปรับอะ skill สีม่วงสามอันเฮ้ยได้อยู่แล้ว ระดับผม แต่สีทองอะยาก สีแดงก็ยากไอ้นี่แหละ ไม่รู้มันจะได้ไหมเนี่ยสิ มันอาจจะมีฟุกๆได้อะตอนที่ผมกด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 อะรู้ไหมคริสตัลสีแดงผมแทบไม่มีอะ <sighs> แต่ก็มีอยู่อันนึงนะคริสตัลสีแดงใส่ไว้ไหนๆเอ่ย นี่ไงสองอัน คอสมอส แล้วก็นี่ สามอัน สี่อัน เยอะ ใช่ ผมมีเยอะ ไม่รู้ได้มาได้กันเหมือนกันนะ โชคดีอะ <laughs> นี่ด้วย กิงกาก็ไม่ไม่เพิ่งรู้เนี่ยว่ากิงกายังอยู่ มีอยู่ครอง มีถือครองคริสตัลไว้อันหนึ่ง คอสมอส คอสมอสก็มีอันหนึ่งนะจ๊ะ ดูดิ แทงทะลุจ้า อาจจะควรใส่ให้กิงกะไว้กับพวกนั้นนะ แต่พวกนั้นมีอัพมีกันแล้วไง อัพดีไหม อัพไอ้พวก ป้องกันดีกว่า ก็จะให้คอสมอสเป็นแท้งอ่ะ แต่ยังไม่มีคริสตัลระดับทองสีฟ้าเลย คริสตัลฟ้าที่มันเกาะป้องกันเนี่ย ตอนนี้มีแต่แค่นี้ ถ้ามีผมก็จะอัพด้วยนั่นแหละ ดีนะที่ไม่ต้องเสียตังค์อัพ โอเค ไม่พอไม่พอต้องอัพอีก เอาให้แบบ damage critical สุดๆไปเลย สุดจนใครก็หยุดไม่อยู่เอาดิ เฮ้ว่าไปนั่นใครก็หยุดอยู่แหละคิดไม่ว่า critical จะเยอะแค่ไหนแต่หากไม่ติดมันก็เท่านั้นแหละ โอเคพอยังพอละ เป็นการทำนาย ว่าจะออกสีอะไร มันน่าจะยากช่วงท้ายๆแน่ๆตอนอัพแต่โอ้โหขึ้นแล้ว น่าจะอัพตอนยากช่วงช่วงท้ายๆแหละเพราะมันจะมีคริสตัลสีแดงกับคริสตัลสีส้ม ไม่ไม่แต่พูดที่ถูกคือสีทองกับสีแดงสิ มันจะยากตรงนี้แหละได้มากี่ชิ้นเนี่ยโอ้โหขึ้นรัวจ้า แต่ไม่มีอะไรสักอันมันอะไรกันเนี่ย What เอาเถอะ คริสตัลน่าจะได้เยอะแล้วล่ะพอแล้วล่ะ คริสตัลนี่ผมนักกดชั้นดีเลยแค่ขอมีตังพอแล้วนะ Plasma Spark โอ้โหมันแพงขึ้นเรื่อยๆ Plasma Spark นี่พี่แกจะเอา Plasma Spark ผมไปใช้อะไรเนี่ย นี่เหลือนี่เสียห้าพันนั่นนะนี่ตอนนี้มีอยู่แค่นี่เองนะเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องไปเล่นไอ้นี่เพิ่มแล้ว แล้วรับอุปกรณ์แปลงร่าง สามดาวเหรอ ก็อัพพวกนี้สินะ ทางโจมตีนี่แหละยกระดับไปเจ้านี่แหละ ต้องอัพเยอะหน่อยให้ขึ้นเป็นสามดาวนะ เกิดขึ้นนานๆก็ถือว่ามาอัพที เรียบร้อยสามดาวแล้ว ว้ายกดเลย เยี่ยม โอ้ของดี ได้ใช่ใช่ ได้รับชัยชนะจากการท้าทายดันเจี้ยนจอมมารจะบ้าเหรอใครจะไปสู้ได้อะ ไอ้พวกนี้ หรือว่าถ้าผมหรือว่าผมไม่หกสิบมันก็สู้ไม่ได้นะผมคงต้องหยุดเล่น quest ไว้เพียงเท่านี้แล้วล่ะ นานยัง เออคงต้องหยุดไว้หน่อยแล้ววันนี้ มันยากมากเลยนะให้แต่ถ้าเกิดเป็นไอตัวไหนนะ มันจะมีตัวหนึ่งที่ผมสู้ได้แน่ๆไอตัวเนี้ยไม่ไหว ไม่ไหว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  อืมโคตรสู้ยากเลยตัวเนี้ย แม้ว่าผมจะ สู้ไม่ไหวจริงๆอ่ะยังไงผมก็สู้ไม่ได้อ่ะ เฮ้ยเอ้ย คงต้องไล่อัพไอ้พวก นี่ดีแล้วสิ มันจะหายไปไหมถ้าเกิดผมเอาไปใช้มันจะใช้ได้ต่อไหม นี่แหละที่ผมสงสัยล่ะ Justice พลังโจมตีเล็กน้อยพร้อมกับฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องเอออันนี้น่าสน มีพิเศษต่อศัตรูที่ป้องกันสูง มีผลพิเศษต่อ ที่ป้องกันสูงไหมไม่รู้อะ แข็งการแข็งแกร่งโลกเล็กน้อยเหมาะกับการโจมตีพลังงาน ให้ศัตรูมันหลบหลีกเพิ่มเล็กน้อย <laughs> ได้รับพลังโจมตีเล็กน้อย ทำลายทำลายเป้าหมายเล็กน้อยทำลายป้องกันเป้าหมายเล็กน้อย มีผลต่อป้องกันได้ง่ายสูง แสดงว่าจะติดจุด เออนี่น่าสนใจ หวังว่ามันจะไม่หายตอนผมเล่นไงไม่ผมต้องกลับผมต้องมาอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าถึงจะอัพเวลขึ้นจะขึ้นนะ จะจะไปรวมพลาสมาพลังพลาสมานั่นอีกเหรียญพลาสมานั่นนะ รู้ไหมมันยากแค่ไหนเนี่ยก็จะรวมแต่ละอันได้ที่พี่แกเล่นมาห้าพันแล้วเนี่ย สู้ไหวไหมเนี่ยผมเนี่ย เฮ้ยโอ้ยโดนดึงโอ้โหสู้ยากเฮ้ย เอ็กอะเอ็กอะเอ็กมันมีต้านทานสถานะไม่รู้จะสู้ได้ไหมเนี่ยสิ โอ้ยโอ้ย อุ้ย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 มันเสียสวนเลเซอร์ผมเลย ผมไปไม่ได้เลยอะ สู้ได้มันต้องได้งานนี้ แค่ยิงถ่วงด้วยลำแสงไปเรื่อยๆ เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วจ้าสวยแล้วจ้าไอ้ skill นี้มันก็ไม่ค่อยดีนะเนี่ย อะไรเนี่ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยมันมาจากไหนอะไม่หนีบุ้มไปซะฮิวเหรอ เขากำลังฮิวตัวเองอยู่เหรอ ไม่รู้ว่าต่อยให้พังไปก่อนนะรู้สึกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นนะเอ้ย อะไร น่าจะคอยทำลายเจ้านี่ไปด้วยเนี่ย ว้ายว้ายมันมาแล้วมันมาแล้วเอือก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  ต้องบีบเจ้านั่นต้องไปหยิบสิ่งนั้นมา ไม่รู้คืออะไรแต่หยิบไว้ก่อน ว้ายเร็วมาก อะไรอะไรฮิวเหรอฮิวเหรอ เฮ้ย มันแปลงร่างเลยเฮ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้มีร่างเดียวหรอกเหรอ นี่มันร่างโคตรโหดเลยไม่ใช่เหรอจะไม่ผิด มันก็โอ้ยมึงจะให้ผมไม่ได้ได้ไม่ได้ใช้อะไรเลยเหรอ ต้องไปหยิบสิ่งนั้นมา ไม่ต่อยไม่ได้อะ อ้า มันต้องให้หน้าที่ของ X แล้วล่ะถ้าเกิดคิดใจเนี่ย อย่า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  ถ้าจะเอาที่ต้อง X แล้วล่ะเพราะ X มันกั้นขนาดนะไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันนะถ้าผมปล่อยไปมันจะเป็นอะไรป่ะ แล้วพี่แกก็มาไล่ล่าผม ไม่ ผมเรียกว่ามันการสวน skill เฮ้อ อะ คอสมอสเอ้ยไม่ใช่คอสมอสพูดผิด มาอีกแล้วเหรอ ผมว่าผม ต้องใช้ X แล้วล่ะ X อ่ะ มันไม่ได้โจมตีเร็วก็จริงนะ แต่มันกันสถานะได้ตอนโดนบุ้ม อย่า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  ไม่รู้อะไรเหมือนกันแต่ต้องตีไปกันไว้ก่อน อ้วก อ้วกอ้วก อ้วกเลยผมเนี่ยอ้วกเลย อะไร อะไรมันแรงนักเหรอแรงนะเออเดี๋ยวเนี่ยจะมาคือบอลเพิ่มพลังเหรอ เพราะมันถึกแล้วก็แรงขึ้นมากเลย เยี่ยม หุยโอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ย ไม่ก็ต้องมาพรุ่งนี้แล้วล่ะเกิดมันกดไม่ได้ซ้ำอ่ะ มันเป็นไม่ได้หรอก พวกตัวอื่นผมยังสู้ไม่ได้นะ ยกเว้นว่าใช้ตัวละครซ้ำได้จะดีมากเลย งั้นก็พวกผมต้องเล่นแบบรายวันเลยอะ หรือไม่ตัว และอีกมันก็ต้องมาเล่นวันอาทิตย์อะทุกวันอาทิตย์อะเพราะว่าไอ้บางตัวมันโคตรยากเลยตอนสู้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนผมก็จะใช้เลเวลหกสิบไปตีแล้วล่ะ ก็คอสมอสนี่แหละเลเวลหกสิบตัวเดียวของผมเนี่ย ได้ไหม ใช้ไม่ได้งานเข้าแล้วไงครับ ทีก้าตัวเดียวที่ตีเข้านะเมื่อกี้ถ้าเอาจริง คงต้องมาเล่นรายวันแล้วล่ะผมคงหมดจบปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วล่ะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้า ผมก็น่าจะอัพขึ้นได้แล้วล่ะ น่าอัพไปไกลเลยด้วยเอาจริง ตัวนี้สู้ง่ายนะแต่มันมีร่างสองที่น่ารำคาญสุดๆไปเลย แถมไม่รู้มันคืออะไรบอลนั่นน่ะเกือบไม่รอดเหมือนกันนั่นน่ะ แต่บางตัวมันก็สู้ยากมากเลยนะท้าทายจอมันสูเนี่ย ให้ของดีแต่สู้โคตรยากเลยอืมไม่ต่างอะไรกันเลย งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายชอบกดไลค์กด subscribe ด้วยล่ะ แล้วก็กดติดตามด้วย <laughs> หึ เมื่อกี้ผมพูดอะไรนะ subscribe แล้วกดติดตามอ้าวก็ subscribe ก็คือติดตาม เอ๊ะ อ่ะครับบ๊ายบาย มาเล่นน้อยจัง เออเถอะไปแล้วครับบ๊ายบาย